รอยยิ้มที่โลกหลงใหล และกรงเล็บที่ศัตรูต้องสยบ ซึ่งทั่วโลกรู้จักคนไทยในฐานะสยามเมืองยิ้ม ดินแดนแห่งมิตรไมตรีที่ผู้คนโอบอ้อมอารี และยิ้มอย่างจริงใจนะครับ แต่ในหน้าประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้ด้วยเลือดและน้ำตา โลกก็ได้ประจักษ์อีกด้านหนึ่งของคนไทยมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว มันคือด้านของนักรบ ผู้ที่ไม่ยอมให้ใครมาหยามหมิ่นเกียรติภูมิแห่งชาติ และเมื่อใดที่คำว่าอดทนสิ้นสุดลง เมื่อนั้นแหละครับ พยัคฆ์ซ่อนเล็บก็จะปรากฏกาย พร้อมกับขย่ำศัตรูให้แหลกสลายอย่างถึงพริกถึงขิงที่สุดเลยทีเดียวครับ ปรากฏการณ์ที่คนไทยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวนั้น มันคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับอริราชศัตรู ซึ่งตั้งแต่ในสมัยโบราณที่เราได้กอบกู้เอกราชมาได้หลายต่อหลายครั้ง จนถึงในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีก็คือสมรภูมิที่สำคัญเช่นกัน และในสมรภูมิล่าสุดที่ชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โลกก็ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าด้านมืดของคนไทยเมื่อต้องการปกป้องอธิปไตยของชาตินั้น มันน่าสะพรึงกลัวเพียงไหน และครั้งนี้ อาวุธสังหารที่ทรงพลานุภาพที่สุด มันไม่ใช่แค่ปืนใหญ่หรือรถถัง หรือไข่ยักษ์ที่ทิ้งมาจากเครื่องบินรบเท่านั้นนะครับ แต่มันคือปลายนิ้วของเหล่านักรบไซเบอร์นิรนามแห่งกองทัพไทย ที่ปฏิบัติการแบบเงียบแต่เชือดนิ่มๆ จนศัตรูล้มทั้งยืนเลยทีเดียวครับ จากแป้นพิมพ์สู่การชี้ชะตาสมรภูมิ ซึ่งในเรื่องราวของนักรบไซเบอร์นี้นะนะครับ ผมก็ได้สืบค้นข้อมูลมาบางส่วน แต่บางส่วนนั้นมันก็เป็นการวิเคราะห์ของผมอีกด้านหนึ่งในการเอาชนะสงครามกับเขมรในครั้งนี้ครับ ซึ่งเรื่องราวของนักรบไซเบอร์ไทยนั้นมันไม่ใช่แค่ตำนาน แต่มันเป็นความจริงที่หน่วยงานด้านความมั่นคงทั่วโลกให้การยอมรับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีการจัดอันดับอย่างเป็นทางการ แต่ในเวทีซ้อมรบทางไซเบอร์ระดับนานาชาติ Cyber Defense Exercise หรือ ซี ดี เอ็กซ์ ที่จัดโดยกลุ่มประเทศพันธมิตร ที่มีเหล่าแฮกเกอร์หมวกขาวของไทย ได้สร้างชื่อเสียงจนเป็นที่ประจักษ์ในขีดความสามารถ พวกเขาคือหน่วยงานที่มีตัวตนจริงในกองทัพไทย ที่ทำหน้าที่ปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศ และพร้อมปฏิบัติการตอบโต้ในโลกดิจิทัลครับ สมรภูมิไฟกรกฎาคม เมื่อเขมรจุดไฟเผาตัวเอง ซึ่งเหตุการณ์การปะทะกันนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็มาจากการยั่วยุของฝ่ายกัมพูชาที่ต้องการจะสร้างเงื่อนไขทางการเมืองภายในประเทศ แต่ในครั้งนี้นะครับ พวกเขาคิดผิดอย่างมหันต์เลยทีเดียว เพราะว่ากองทัพไทยนั้นได้ตอบโต้อย่างสายฟ้าฟาด และหนักหน่วงเกินกว่าที่ฝ่ายกัมพูชาจะคาดคิด ซึ่งกองทัพบกนั้นนะครับ ก็ได้มีระบบการยิงที่แม่นยำราวกับจับวาง ซึ่งทุกนัดที่ส่งออกไป มันคือการทำลายเป้าหมายทางทหารที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นคลังอาวุธที่มั่น หรือกองกำลังที่รวมตัวกันอยู่ จนมันได้สร้างความเสียหายอย่างย่อยยับให้แก่กองทัพกัมพูชาเป็นอย่างมากครับ กองทัพอากาศ ซึ่งเครื่องบินรบของไทยก็ได้ครองอากาศได้อย่างสมบูรณ์แบบ และปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินอย่างเฉียบขาด ได้ตัดเส้นทางลำเลียง และทำให้หน่วยบัญชาการของกัมพูชาเป็นอัมพาตไปในที่สุดครับ และตำรวจตระเวนชายแดน ต่างก็ยืนหยัดอย่างห้าวหาญในแนวหน้า ซึ่งก็เป็นด่านแรกเลยนะครับ ที่ปะทะและตรึงกำลังศัตรูไว้ด้วยความกล้าหาญและเสียสละเป็นอย่างมาก และสิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกต้องชื่นชม นั่นก็คือภาพที่ประชาชนไทยทั่วประเทศ ได้หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับการต่อสู้ของกองทัพไทยครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคสิ่งของเงินทอง หรือแม้แต่การส่งกำลังใจผ่านทุกช่องทางสู่เหล่าทหารกล้าที่ชายแดน มันคือพลังสนับสนุนอันมหาศาลที่ทำให้กองทัพไทยมีขวัญและกำลังใจที่เต็มเปี่ยม และผลลัพธ์ก็คือการรบเพียง ห้า วัน กองทัพกัมพูชาจะต้องสูญเสียกำลังรบและอาวุธยุทโธปกรณ์ไปอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ชนิดที่มีการประเมินกันว่าได้มีการเสียชีวิตของทหารกัมพูชาเป็นจำนวนหลายพันคนเลยทีเดียวนะครับ เบื้องหลังชัยชนะ ปฏิบัติการลับของนักรบไซเบอร์ แต่หมัดน็อกที่แท้จริงที่ทำให้กัมพูชาต้องคุกเข่าไม่ได้เกิดขึ้นในสนามรบที่มองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นในโลกไซเบอร์ ที่มีหน่วยนักรบไซเบอร์ของไทยปฏิบัติการคู่ขนานไปกับการรบภาคพื้นดินอย่างเงียบเชียบและโหดเหี้ยมครับ ซึ่งข้อที่หนึ่งก็คือได้เกิดอัมพาตทางการสื่อสาร ระบบบัญชาการและควบคุมของกองทัพกัมพูชานั้นได้ถูกเจาะและก็ทำให้ล่มสลายโดยสิ้นเชิงครับ นายทหารระดับสั่งการไม่สามารถติดต่อกับหน่วยงานภาคสนามได้ ซึ่งเสียงในสายในระบบสื่อสารนั้นเป็นเสียงที่ว่างเปล่า คำสั่งที่ส่งไปก็ไม่เคยถึงผู้รับ ซึ่งมันก็ได้สร้างความอลหม่านไปทั้งกองทัพของกัมพูชาเลยทีเดียวครับ ข้อที่สองก็คือ สงครามข่าวสารลวง ซึ่งนักรบไซเบอร์ของไทยได้ป้อนข้อมูลข่าวกรองปลอมเข้าสู่ระบบของกัมพูชา จึงทำให้หน่วยงานทหารของเขมรได้เคลื่อนพลไปติดกับในพื้นที่สังหาร หรือ Killing Zone ที่ทหารปืนใหญ่ของไทยได้ตั้งรอไว้อยู่แล้วครั้งแล้วครั้งเล่าเลยทีเดียว ข้อที่สามก็คือตัดท่อน้ำเลี้ยง ซึ่งระบบโลจิสติก ทั้งการส่งกำลังบำรุง กระสุน และเชื้อเพลิงของกัมพูชาก็ได้ถูกทำให้เป็นง่อยโดยสมบูรณ์ ด้วยข้อมูลการจัดส่งถูกลบหรือเปลี่ยนแปลงเส้นทาง ทำให้ทหารแนวหน้าได้ขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่างอย่างหมดสภาพที่จะสู้รบเลยทีเดียวครับ และข้อที่สี่ ปฏิบัติการจิตวิทยาผสานพลังมหาชน และนี่ก็คือจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะครับ ซึ่งปฏิบัติการของหน่วยไซเบอร์ทางทหารก็เป็นเพียงหัวหอกที่เปิดทาง แต่คลื่นยักษ์ที่ได้ถาโถมเข้าซัดศัตรูจนจมมิดนั้น มันคือพลังของกองทัพชาวเน็ตไทยครับ ที่ได้ลุกฮือขึ้นมาเองโดยไม่ได้นัดหมาย และในทันทีที่ข่าวการยั่วยุได้แพร่ออกไป คีย์บอร์ดทั่วประเทศต่างก็ลุกเป็นไฟ เหล่านักสืบโซเชียลต่างก็ลงมือทำงานในทันที และก็ได้ขุดคุ้ยเอาหลักฐานระบุพิกัดที่ตั้งของฝ่ายตรงข้าม จากภาพโฆษณาชวนเชื่อของพวกเขาเอง และหักล้างข้อมูลเท็จแบบเรียลไทม์ ในขณะที่นักรบมีมก็สร้างสรรค์คอนเทนต์ไวรัลที่ทั้งตลกขบขันและเชื่อเฉือนอย่างเจ็บแสบ ได้มีการเปลี่ยนโฆษณาชวนเชื่อของกัมพูชาให้กลายเป็นเรื่องตลกไปทั่วทั้งอาเซียน ทุกแพลตฟอร์มตั้งแต่ Facebook X หรือ Twitter ไปจนถึง TikTok ก็ได้ถูกถล่มด้วยสึนามิแห่งความจริง เพลงปลุกใจและข้อความที่ให้กำลังใจทหารไทย มันคือพลังที่บริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นเองครับ มันเป็นเอกภาพที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งมันก็ได้บั่นทอนขวัญและกำลังใจของศัตรูได้ยิ่งกว่าระเบิดทุกลูกอีกนะครับ นี่ไม่ใช่แค่การทำงานของหน่วยรบพิเศษ แต่มันคือพลังของคนไทยทางชาติที่ล็อกอินเข้ามาเพื่อปกป้องเกียรติภูมิของตัวเอง และนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ศัตรูทำอะไรไทยไม่ได้เลยนั่นเองแหละครับ สันติภาพจอมปลอมและสัญญาที่ไร้ค่า หลังจากความพ่ายแพ้ที่ยับเยิน กัมพูชานั้นจำต้องเข้าสู่โต๊ะเจรจาหยุดยิง ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศมาเลเซีย ที่มีการประชุม จี บี ซี ตั้งแต่ในวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็ได้มีข้อสรุปออกมาในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่มีข้อตกลงเบื้องต้น สิบสาม ข้อนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่า สิบสาม ข้อครับ แต่ท่าทีของกัมพูชานั้น มันก็ได้เผยให้เห็นถึงความไม่จริงใจอย่างชัดเจนครับ ซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้ปฏิเสธที่จะยอมรับเงื่อนไขที่สำคัญอีกหลายข้อที่ไทยได้นำเสนอไปนอกเหนือจาก สิบสาม ข้อครับ นั่นก็คือการร่วมกันเก็บทุ่นระเบิด และการจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ครับ โดยสรุปแล้วถึงแม้ว่าจะมีการลงนามในข้อตกลงร่วมกัน สิบสาม ข้อ แต่ท่าทีของกัมพูชานั้นกลับสวนทางกับสิ่งที่ตกลงกันไว้ โดยเฉพาะในเรื่องของการยอมรับความจริง และการปฏิบัติตามข้อตกลงที่สำคัญต่างๆ ซึ่งก็ทำให้ความพยายามในการสร้างสันติภาพในพื้นที่ชายแดนนั้น ก็ยังคงเป็นไปอย่างยากลำบากนั่นเองแหละครับ ซึ่งมุมมองที่น่าสังเกตนะครับ การปฏิเสธข้อตกลงเหล่านี้มันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่า กัมพูชาไม่ได้ต้องการสันติภาพที่ยั่งยืน แต่ต้องการแค่เพียงการซื้อเวลาเพื่อฟื้นตัว และรอวันที่จะก่อเหตุขึ้นอีกครั้งครับ และสิ่งที่ยืนยันความคิดนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั้นก็คือ รายงานข่าวกรองล่าสุดที่น่าสนใจที่มีข่าวลือมา ซึ่งก็พบว่า ในขณะนี้กัมพูชาได้มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลพร้อมกับอาวุธหนักนานาชนิด ทั้งรถถังปืนใหญ่และระบบจรวดหลายลำกล้องเข้ามาประชิดแนวชายแดนไทยอย่างมีนัยยะที่สำคัญครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังจะต้องติดตามเหตุการณ์จากกองทัพในการแจ้งข่าวสารให้ถูกต้องก่อนนะครับ ซึ่งผมก็เน้นอีกครั้งว่านี่คือข่าวลือเท่านั้น หรือมันอาจจะเป็นจริงหรือไม่ก็ต้องติดตามข่าวสารจากที่กองทัพจะต้องแจ้งอีกครั้งครับ ซึ่งคำถามก็คือ นี่คือพฤติกรรมของชนชาติที่เพิ่งลงนามในข้อตกลงหยุดยิงจริงหรือครับ นี่มันคือการตระบัดสัตย์ต่อหน้าประชาคมโลกอย่างชัดเจน มันคือการเตรียมการเพื่อก่อสงครามครั้งใหม่ใช่หรือไม่ แล้วสัญญาหยุดยิงที่ลงนามไปมันจะมีประโยชน์อะไรกันล่ะครับ พยัคฆ์ไม่เคยหลับและนรกกำลังรออยู่ ซึ่งบทเรียนจากอดีตสอนให้เรารู้ว่า สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราแข็งแกร่งกว่า กองทัพไทยและรัฐบาลไทยไม่เคยประมาทต่อสถานการณ์ในการเคลื่อนไหวกำลังพลของกัมพูชาในครั้งนี้ ซึ่งมันก็ได้อยู่ในสายตาของหน่วยข่าวกรองไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วครับ ซึ่งคนไทยนั้นก็ยังคงยิ้ม แต่มันเป็นรอยยิ้มของพยัคฆ์ที่ยังเฝ้ามองเหยื่อด้วยความเยือกเย็น และในการรบครั้งต่อไป หากว่ามันจะเกิดขึ้นจริงอีกครั้ง มันก็จะไม่จบลงที่ชายแดนอีกแล้วนะครับ และเป้าหมายของการตอบโต้ในครั้งที่สองนี้นั้น มันก็อาจจะพุ่งตรงไปที่ศูนย์กลางแห่งการสั่งการ เพื่อทำลายหัวของอสรพิษให้สิ้นซากในระลอกเดียว และก็จบสงครามให้เร็วที่สุด เพื่อให้กัมพูชาได้เรียนรู้ว่านรกที่แท้จริงนั้นมันเป็นอย่างไร และบางทีนะครับ การกระทำที่เด็ดขาดนั้น มันก็อาจจะกลายเป็นการปลดแอกประชาชนชาวกัมพูชา จากระบอบผู้นำที่นิยมสงครามด้วยซ้ำ และก็ทำให้พวกเขาได้เข้าสู่ยุคใหม่แห่งการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริงเสียทีก็เป็นได้ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือสถานการณ์ที่ทั่วโลกจับตามอง เพราะเมื่อใดที่สยามเมืองยิ้มจะต้องเปลี่ยนเป็นสยามเมืองยักษ์ เมื่อนั้นแผ่นดินจะต้องสั่นสะเทือนอย่างที่เห็นกันอยู่นี้นั่นเองแหละครับ และท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดอยากจะสนับสนุน Lao_Hai Fang ก็สามารถสนับสนุนได้ผ่านปุ่ม Super Chat หรือผ่านหน้าบัญชีธนาคารที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ ผมในนาม Lao_Hai Fang ขอขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ
คือแผ่นดินของไทย เส้นทางของเขมรเนี่ย นี่พี่ เส้นทางขึ้นพระวิหาร ชัดเจน มีช่องหลบออก เนี่ยเป็นป้อมปืน เพราะว่าที่แห่งนี้เป็นอธิปไตยของไทย นี่คุณทำมาใช่ไหม พังไปหมดแล้วนะ พังไปหมดแล้ว